สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 7 สิงหาคมนะคะ จากภาพตลาดในกราฟเราก็จะเห็นว่าดัชนีเนี่ยยังไม่มีทิศทางเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ คาดว่าจะ sideway ต่อไปนะคะตราบที่ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านระยะสั้นก็คือ 1,440 จุดขึ้นไปได้นะคะ ก็ถ้าผ่านได้ก็ขยับไปอีก 10 ก็คือ 1,450 นะคะ แต่โดยรวมแล้วก็คิดว่ายังน่าจะยังติดอยู่นะคะ ก็คงแนวรับแนวต้านไว้ตามเดิม ก็คือต้านอยู่ในช่วง 1423 ถึง 1417 คือจะดูเหมือนให้น้ำหนักทางลงมากกว่านะคะ เพราะว่าตัวของ stochastic เนี่ยก็ยังมีแนวโน้มในทางลงอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าหลุดจาก 1417 เนี่ยน่าจะถอยทันออกมาทันทีนะคะ เพราะว่าถือว่าดัชนีเนี่ยยังมีโอกาสกลับมาย่ำฐานที่ 1,400 จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ Stock View นะคะ ตัวแรกเป็นตัว DTAC นะคะ ก็จะเห็นว่าตั้งแต่ราคาไหลลงมาเกือบเดือนแล้วเนี่ยค่ะเพิ่งจะมีสัญญาณซื้อที่ชัดเจนจาก Modified Stochastic แล้วก็แท่งเทียนเมื่อวานนี้นะคะ ถือเป็น Bullish Engulfing นะคะ ก็น่าจะถึงเวลา rebound แล้วนะคะ โดยที่มีเป้าหมายที่ EMA 10 วันนะคะ ประมาณ 70 บาท รับก็ 65 สลึงนะคะ แล้วก็ cut loss ที่ 64.50 ถัดมาเป็น BWG นะคะ ตัวนี้เนี่ย กราฟราคานะคะ โค้งขึ้นได้อย่างสวยงามนะคะ โดยที่กำลังทดสอบ EMA 200 นะคะ ก็คาดว่าจะผ่านไปได้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเข้ามาเนี่ยแรงซื้อหนาแน่น แล้วก็เครื่องมือเนี่ยอยู่ในช่วงกลางๆนะคะ ดูเหมือนจะมีupside ให้ขึ้นต่อไปได้อีก รับก็อยู่ที่ 1.63 นะคะ ต้าน 1.71 กับ 1.76 แล้วก็ cut loss ที่ 1.60 ตัวสุดท้ายเป็นพฤกษานะคะ PS ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะได้เวลา rebound ตามรอบนะคะ หลังจากที่ราคาเนี่ยลงมา low เดิมนะคะ ก็คือที่เราให้เป็นแนวรับที่ 13.8 นะคะ เป็น low เก่าพอดีเลย แล้วก็เริ่มดีดตัวขึ้นได้เล็กน้อยในระหว่างวันนะคะ ตอนปิดเนี่ยอาจจะดูอ่อนไปเล็กน้อย แต่ว่าจากแรงซื้อที่หนาแน่นกับเครื่องมือเนี่ยเริ่มทยอยกันฟื้นตัวก็คาดว่าน่าจะไปต่อได้นะคะ เราก็มองแนวต้านตามรอบเดิมก็คือ 24.8 ถึง 25 สลึงนะคะ แล้วก็วางจุด cut loss ที่ 23.60 บาทค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ